สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้แปลกที่แปลกตาเป็นพิเศษเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Caravan and Motorhome Thailand ครั้งที่ 4 นะครับผม ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้เชิงนิเวศนะครับของทททนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ย งานเขาจัดอะไรบ้าง มีอะไรแนะนำลูกค้าบ้าง ไปดูกันเลย เป็นไงบ้างครับ ความยิ่งใหญ่ของงานนี้ ของ carryboy ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ของเราเอาตัวนี้มาเลยนะครับ carryboy Pop Top Camper เวลาเลยนะครับผมก็จะเป็น รุ่นเดียวกับ Slide In ของเรานะครับผม ต่อมาเลยครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่ารถตู้นอนนะครับผมก็คือใช้เป็นแบบว่าเทรลเลอร์ลากได้เลยนะครับผมก็จะมีห้องน้ำนะครับ มีที่นอนเหมือนของ carryboy เลยนะครับผม carryboy เราก็มีนะครับรุ่นนี้นะครับที่เป็นเทรลเลอร์ลากเรามาดูเต็นท์บนหลังคาบ้างนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบหลายรูปทรงนะครับ carryboy เราก็มีนะครับรุ่นนี้นะครับที่เป็นเต็นท์บนหลังคานะครับ อันนี้ของมาในแบรนด์ของตัว Iron Man นะครับผม นี่สำคัญที่สุดเลยมาคันนี้ครับผมมอนเต้นะครับ คานนะครับ ก็จะเป็นรถ motorhome เหมือนเราเลยเหมือนของ carryboy เลยครับผม อันนี้จะน่าจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ที่เป็นรุ่นที่เขาสามารถขยายด้านข้างได้ด้วย ไม่ได้เอาแค่รุ่นนี้มานะครับ ยังมีอีกหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นรถของมอนเต้นะครับผม งานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ รถมาจอดเนี่ยไม่ต่ำกว่า 400-500 คันนะครับ ไม่ได้แค่มีรถมาโชว์อย่างเดียวนะครับ ลูกค้าที่มีรถแคมปิ้งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำเองนะครับ เป็น pop top เป็นเต็นท์หลังคานะครับผมเอามาในงานนี้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าในงานนี้เนี่ยเราจะมีลูกค้านะครับมาร่วมสนุกกันเยอะแยะมากเลยนะครับ ตอนคืนก็จะมีการแสดงโชว์ด้วยนะครับผมทั้งคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็มีพิธีกรชื่อดังนะครับนันเน็กมาอยู่ที่นี่ด้วย ลูกค้าท่านไหนนะครับ บอกว่าตู้เย็นไม่เพียงพอนะครับนี่เลยครับ ซื้อตู้เก็บความเย็นแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ย ตัว power box นะครับนี่นะไม่ว่าจะเสียบปลั๊ก 220 โวลต์ หรือว่าจะเป็นช่อง USB นะครับ จะชาร์จแบตโทรศัพท์ Type C Type มีทุกช่องเลย นี่ตู้เย็นนะครับ แช่ไวน์นี่สบายเลยครับ เย็นเจี๊ยบ ตัวนี้ทำถึงได้กี่องศาครับ ลบ 22 องศานะครับ สบายสบายเลยครับ เนื้อสัตว์เราสามารถแอบไว้ในชุดตรงช่องครัวได้ ถ้าลูกค้าไม่เอาชุดครัวนะครับ เราสามารถซื้อตู้เย็นแบบนี้นะครับ เอามาใส่ได้นะครับ แต่ว่าไซส์ก็คงต้องเล็กกว่านี้นิดนึง นี่ไงครับ สินค้าที่เราใช้ประจำก็คือ ตู้เย็นนะครับ ก็เป็นชุดเดียวกับของ รถบ้าน carryboy ของเรานะครับเราก็จะมีชุดชักโครกเหมือนกันนะครับ ที่เราใช้ของโดเมติกด้วย ต่อไปดูนะครับ เครื่องปั่นไฟที่เราใช้อยู่นะครับณตอนนี้ของ carryboy ใช้อยู่ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ 3,500 วัตต์นะครับ ตัวที่เราใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์นี้เลย บูธนี้เป็นบูธพี่ชายผมเองครับผม อันนี้ครับพี่เล็กนะครับ
ยินดีครับ
คนนี้เราเข้าใกล้ไม่ได้ครับ เพราะโดนล้อเยอะมากเลยครับคนนี้ <laughs> วันนี้พี่เล็กเอาอะไรมาขายบ้างครับ นี่ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผม อีกหนึ่ง product นะครับของ carryboy เราก็มีนะครับผมก็จะเป็นตู้ Cargo Box Cool นะครับ มีแอร์ทำความเย็นได้เลยนะครับ เป็นอาหารสดหรืออาหารแช่แข็งนะครับ เราสามารถ request ความเย็นได้เลยนะครับ จะไปอยู่ในหมวดของ carryboy Cargo Box นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน kiosk นะครับ ซึ่ง carryboy เราก็มีผลิตภัณฑ์ของตู้ kiosk ด้วยเหมือนกันนะครับ อยากได้ดีไซน์แบบไหนนะครับ ปรึกษาทีมงาน carryboy ได้เลยนะครับ
คือใคร ฉันคือ หัวใจศรัทธา
วันนี้นะครับความสนุกยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะเก็บบรรยากาศทุกอย่างมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปอยู่กันหน้าเวทีเลยดีกว่า ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Carryboy, the name of quality and